สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้า
อะไรอยู่
ก็ทานข้าวนะเอฟ
เห็ดชาแนลมาเด้อจ้า
ซี
เอฟ ซี
เดี๋ยวเช็คดูก่อนไมค์กระพริบหรือเปล่า
กินข้าวนำกัน
เดี๋ยวจะเป็นคลิปไม่มีเสียง โอ้ ได้อยู่
ในของหนูตัดไปแล้วเหรอ
อืม
ของไอ้กระพริบนะ กัปตันได้บอกกระพริบไหม
อืมไม่เป็นไร
นี่นะ เพื่อความมั่นใจนะ ผมจะ พูดไว้ก่อน
อืม
ช้อนยังไม่ได้เข้าปากนี่ต้องตักอันนี้ก่อน ก็มาทานข้าวร่วมกันใน เอฟ ซี ท่าน วันนี้เราก็กินข้าวแบบเงาๆนะฮะ
เพราะว่ามันไม่ครบหมดทีม
กินข้าวพี่บ่าวก็
อืม
ไม่น่าดอก
โอ้กินข้าวกับไห้กับพูดไรดอก
อยากอยาก นะอยากอยากอยาก
เจ้านั่นละ
อืมเราให้กลัวอาหารไม่พอ
โอ้ยเรือนี่บ่ต้องย่านบ่พ่อ กินรถเจ้านะอาหารนะคุณสิกินผักดอก
อืม
หมาเมื่อกี้ไปไหนวะ
ไปละ
ไอ้ลงเนาะ
อืม
ลงมาจากไหนไม่รู้ใช่ไหม
ไอ้ลงสองฝาแฝดหน้าดำมั้งเออเด็กยืมไอ้บอลแกเด็กบอกมา
เฮ้ย หิวข้าวเกิน
อ่ะ อืม อืมไปจดวะ
เสียงอะไร
เจออะไรอะ
จด
เฮ้ยอย่าพูดอย่าพูดวันนี้วันศีล
ผักเยอะมากนะบ้านเด็กอยู่อ้อมบ้านเลยเนาะ ว่ามาแค่นิดเดียวนะ
นายไม่รู้สึกเหรอไอ้ จังหวะโยกอ่ะ
ไม่มี
อยู่ก็เลย
เลยนัดดูเลย ข้าว เริ่ม
เจ้าครับ
อืม
มือใคร
ไม่รู้อะ
เหนียวน้องคายป่ะนี่
บอก เออ
เหนียวทุกคน
เยอะ อืม ไอ้นี่บ้านเราก็เนี่ย
เราอย่าสะดือนะพี่บอก
อ่ะเยอะทานข้าว
เขาเป็นอย่างนี้ตลอดไหมน้องไอ้
อืม
ปกติเขาอยู่คนเดียวเป็นไหม หนักกว่านี้ เขามีไหมแบบอยู่คนเดียวปล่อยพลังเหมือนเอออย่างนี้นะ
นั่นไงกำลังเป็นอยู่
ไม่มี
ผมเห็นนะบางที มันเหมือนจะเกินเกินอ่ะ
อืม
บางทีกัปตันชอบแบบนั่งคนเดียวแบบ แล้วปล่อยพลังเหมือนเคโลทำอ่ะ
อืม
แบบไม่มีใครเล่นด้วยนะแบบผมแอบเห็นเองอะนะ
อืม
ใช่
พลังเยอะต้องใช้บ้าง
เคยเห็นหลายครั้งอยู่นะ ที่แบบไม่มีใครเห็นอะนะ
บิดจริงหรือเปล่า
นี่นี่คือปลาทูนะ
ผลประตู
เดี๋ยวมากเลย
ปลาสอง กินข้าวนะ เอฟ ซี ก็จะไม่ค่อยมีใครพูดเท่าไหร่
อืม
มาพูดหน่อยพี่บ่าว
กินก่อน เดี๋ยวมันจะพอเวลากินห้ามพูด
อืม
มันจะเข้ากล่องเสียง คนตายเพราะกินข้าวเยอะนะ
เนาะ
อืมกินข้าวแล้วมันเข้าพิษรูเลย
เราพูดอยู่เหมือนพี่บ่าวใช่ไหม
มันมันมันเข้า มันมันจุกอ่ะ ไม่อร่อย เร็วได้ โอ้ยอยู่สองจานเลย กินข้าวดีเลยโตเป็นสาวอยู่
ไปบ่
อืม
โตอยู่แล้ว
เสียงมาแล้ว
กลางๆอืมอืม
เสียงมาแล้วเด็กวัด
สวัสดีพ่ออ้วน
อืม
มันเซ็งเลยกันนะ
ซ้อม ซ้อมเป็นยูทูบเบอร์
อืม
เหมือนถือโทรศัพท์พี่บ่าวออกมาเมื่อกี้
เฮ้ย
เดินเข้าไปข้างในมา
อืม ผักหมดเลยผักหมดแล้ว อืม
พรุ่งนี้กินไหมผักบ่แพ้
อืม อร่อยจริงดีแล้ว นี่ อืมบางทีร้านตั้งๆนะ มันจะ อืมเออ เนี่ย
อืมกินแล้วเหรอ
อืม
กินกินไวยัง
อืม
ลืมจะได้เผาหมดไปกันเลย
อืมอืม
ไงไปหนาอยู่
เอาไปเอาเอา
อืม
สิบสิบแล้ว
อืม
แปดแล้วเปล่า
อืมเอา
ผมเป็นนะ
ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมบ๊ายบาย
สิบแล้ว
เธอกินอินดาดีคนเดียวทั่วเธอเอียวผิวอุ
กดลงทิ้งไว้ก่อน
สิบดีแล้วสิบดีแล้ว
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ขึ้นขึ้นโปรไฟล์ใหม่ด้วย
อืม สวัสดีค่ะ